มาถึงกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะเทศบาลนครหาดใหญ่ได้จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงค่ะ ที่สถานที่จัดงานถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla หน่วยงานราชการผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาพนักงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ต่างแต่งกายชุดปกติขาวเครื่องแบบตามสังกัดองค์กรหน่วยงานชุดไทยอมรินทร์ชุดผ้าไทยโทนสีม่วงร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและต่างพร้อมใจกันร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มทองพุ่มเงินหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีอย่างพร้อมเพรียงเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โดยที่บริเวณหน้าโต๊ะหมู่ที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชัยกาญจนสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีถวายความเคารพวางพานพุ่มทองพานพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์จากนั้นประธานในพิธีจุดธูปเทียนชัยและต่อเทียนจากเทียนชัยนำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในนามของประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ประธานในพิธีรับเทียนและจุดเทียนจากนั้นผู้ร่วมพิธีจุดเทียนต่อจากประธานในพิธีเมื่อแสงสว่างไสวพร้อมเพรียงประธานในพิธีนำร่วมพิธี เปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาพร้อมกล่าวนำทรงพระเจริญเป็นอันเสร็จพิธี
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการทั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในการพระราชพิธีสำคัญต่างๆและการทรงงานสนองและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อการพัฒนาต่อยอดและอำนวยประโยชน์สุขแก่ราษฎรด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะและน้ำพระราชฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยความพระเมตตามาซึ่งความผาสุกร่มเย็นของปวงประชาและความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรของประเทศชาติเป็นแบบอย่างแห่งสตรีไทยที่พรั่งพร้อมไปด้วยพระราชจริยวัตรที่งดงามทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารเป็นที่ประจักษ์แก่ผองประสบนิกรค่ะ